สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน ผม Ej Comment จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติและเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกแล้วนะครับ วันนี้จะเป็นประเด็นของคอมเมนต์ชาวเวียดนาม หลังเห็นบทความของ FIVB ตั้งฉายาสาวไทยชุดปัจจุบันว่า เจ็ด ผู้ยิ่งใหญ่ โดยแอดมินเพจ Tạp Chí Bóng Chuyền + ได้โพสต์เอาไว้ว่า สหพันธ์วอลเลย์บอลโลก ได้ตั้งฉายาให้กับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยสุดเท่ ถ้าหากรุ่นพี่หกเซียน อย่างปลื้มจิต วิลาวัณย์ อัมพร อรอุมา มลิกา และนุศรา ถูกสหพันธ์วอลเลย์บอลโลก หรือ FIVB มอบสมญานามว่า FAB หก หรือ หก ตำนานทีมชาติไทย ล่าสุด พวกเขาก็ได้มอบสมญานามให้กับเจ็ดสาวรุ่นปัจจุบันด้วยชื่อที่สวยงามมาก ในบทความล่าสุดของ FIVB ได้ยกย่องนักวอลเลย์บอลสาวไทยเจนใหม่ โดยให้ชื่อว่า Magnificent Seven ซึ่งแปลเป็นภาษาเวียดนามว่า เจ็ด ผู้ยิ่งใหญ่ และ เจ็ด สาวที่พวกเขากล่าวถึงในบทความนี้ ได้แก่ปิยนุช ทัดดาว หัตถยา อัชราพร ชัชชุอร พิมพิชยา และพรพันธ์ ผู้หญิงทั้งเจ็ดคนนี้เต็มไปด้วยความสามารถ ความทะเยอทะยาน และความสง่างาม ที่ครองใจแฟนวอลเลย์บอลทั่วโลก ความคิดสร้างสรรค์ที่ไม่สิ้นสุดในสนามของพวกเธอ และความพยายามอย่างต่อเนื่องในการคิดค้นรูปแบบการเล่นใหม่ของตัวเอง เพื่อให้ทันกับวิวัฒนาการของกีฬา จะทำให้ชื่อของพวกเธอ อยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ของกีฬาอย่างแน่นอน สหพันธ์วอลเลย์บอลโลกกล่าว ขอให้นักวอลเลย์บอลสาวเจนใหม่ของไทย ประสบความสำเร็จในการพิชิตความสูงใหม่ที่ในอดีตยังไปไม่ถึง
ไฮยาเทีย ตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนตบรรเทาอาการตาแห้ง เนื่องจากเลสิกและหลังผ่าตัดดวงตา
ต้องทำอะไรให้ชัด ทั้งการวางแผน การอ่านเกม และมองเป้าหมายให้ชัดตั้งแต่แรก เลือกไฮยาเทีย น้ำตาเทียมคุณภาพของคนไทย
มีตัวยาโซเดียมไฮยาลูโรเนต
ช่วยบรรเทาอาการแสบตา
และตาล้าชั่วคราว รวมถึงอาการตาแห้ง
เพียงบิดฝาจุกและหยอด ไฮยาเทียจะกระจายตัวเป็นชั้นเคลือบใส เพื่อปกป้องผิวของดวงตาคุณ
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังเห็นบทความของ FIVB ตั้งฉายาของสาวไทยชุดปัจจุบันว่า เจ็ด ผู้ยิ่งใหญ่ จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวเวียดนามท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทั้งเจ็ดคนนี้ นอกจากปิยนุชแล้ว ผมว่าพรพันธ์เป็นมือเซตที่ยอดเยี่ยมมาก แต่อยากให้เธอเลิกเล่นการหลอกเล่นบอลสองหน้าเน็ต และหันมาสนใจการเซตหลอกมากขึ้น และจ่ายบอลแต่ละครั้งให้แม่นยำเหมือนกับปีก่อน มุมมองท่านต่อมาครับ อย่างแรกเลยก็คือ รูปเกม สปิริตในการเล่นถือว่าสวยงามมาก สู้อย่างไม่เคยยอมแพ้ ถึงแม้ว่าจะแพ้ ก็แพ้ไปอย่างสูสี ด้วยรูปแบบการเล่น และการจ่ายบอลของพรพันธ์ก็ถือว่ายอดเยี่ยมมาก คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า หลังจากซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ทีมเวียดนามมีทักษะที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก เวียดนามสามารถเอาชนะไทยได้ สามต่อศูนย์ เซตในช่วงเวลานี้ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ อีกประมาณ แปด ปีต่อจากนี้ บางทีเจ็ดผู้ยิ่งใหญ่ อาจจะปรากฏตัวขึ้นอีกครั้ง เป็นกำลังใจให้นะ สาวๆ ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ยังคงสนับสนุนผู้เล่นเจนใหม่ เจ็ด คนนี้ต่อไป ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมายในอนาคตก็ตาม คอมเมนต์ท่านมาครับ ในสัปดาห์ที่สอง ทีมสาวไทยฟอร์มตกลงไป ดูไม่มีไฟในการแข่งขันเลย ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ต่อเนื่องมาจากชุดหกเซียน ฉันหวังว่าในสักวันหนึ่ง เวียดนามจะสามารถเอาชนะทีมไทยได้นะ มุมมองท่านต่อมาครับ ทีมชุดนี้ยังไม่เก่งเท่ากับชุดหกเซียนนะ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า เด็กๆอายุ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปีกันแล้ว จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่าปิยนุชอายุ สามสิบสี่ ปีแล้ว ส่วนรุ่น ยู สามสิบ ได้แก่ ทัดดาวและอัชราพร อายุ ยี่สิบเก้า ปี หัตถยาและพรพันธ์ อายุ สามสิบ ปี นักกีฬาหลายคนในวัยนี้ ต่างก็เลิกเล่นกันไปหมดแล้ว แต่ยังคงเรียกพวกเขาว่า เจนใหม่ <laughs> แล้วเจ้าของเมนต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า เรียกว่าเจนใหม่ก็ถือว่าถูกต้องแล้ว แต่ก็ไม่ได้เป็นเด็กแล้ว ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ มันคือความจริงที่ว่า การมีฐานแฟนจำนวนมากมันมีประโยชน์ ตำนานเจ็ดเซียนตลอดกาลของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยได้แก่ วรรณา วิลาวัณย์ มลิกา อรอุมา อัมพร ปลื้มจิต และนุศรา มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า พูดตามตรงเลยนะ เจนใหม่เจ็ดคนนี้ คืออุกาบาตเมื่อเทียบกับชุดหกเซียน คอมเมนต์ท่านมาครับ แพ้รุ่นพี่ยังคงห่างไกลกันมาก ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จงสู้อย่างเต็มที่นะ ฉันรักพวกคุณมากๆเลย มุมมองท่านต่อมาครับ นั่นมันคือความภาคภูมิใจของคนไทย พวกเขาคือทีมที่ดีที่สุดในอาเซียน และพวกเขามักจะเล่นอย่างเต็มที่ในทุกๆเซต การได้รับการยกย่องจาก FIVB ถือว่าเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ไม่ยาก เมื่อเวียดนามสามารถเอาชนะไทยได้ และไปอยู่ในตำแหน่งแทนที่ไทย พวกเราก็จะได้รับการยกย่องเช่นกัน คอมเมนต์ถัดมากล่าวว่า ในฐานะแฟนทีมไทย สาวไทยน่ารักมาก ถึงใครจะบอกว่าเฟกก็เถอะ ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ พวกเธอยังคงยิ้มได้เสมอ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ทีมชาติไทยต้องได้ตั๋วไปแข่งขันโอลิมปิกปารีสในครั้งนี้ จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ในรอบคัดเลือกครั้งนี้ เปลี่ยนรูปแบบไปแล้ว ไม่ได้มีโควต้าระดับทวีป เหมือนกับรีโอและโตเกียวแล้ว ชาวเวียดนามท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า เวียดนามเราก็มีตำนานเจนใหม่เช่นกัน จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ถ้าหากเวียดนามมีทีมที่สม่ำเสมอและเหนียวแน่น ก็จะสามารถประสบความสำเร็จมากขึ้นได้ คอมเมนต์ท่านมาครับ หวังว่าเวียดนามจะไล่ตามไทยทันนะ ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ใช่แล้ว พวกเขาคือเต็งแชมป์จักรวาล รายการ วี ที วี ครับ และทีมของพวกเขายังไม่เสียแม้แต่เซตเดียวในเวทีโอลิมปิกส์ มุมมองท่านต่อมาครับ ฉันอยากจะเห็นเวียดนามได้สมญานามดีๆแบบนี้บ้าง จากนั้นก็มีผู้มาตอบใต้เมนนี้ว่า ไม่ได้หรอกเพื่อน มีแค่ทีมไทยเท่านั้นที่ FIVB โปรดปราน ขนาดทีมชั้นนำของโลก ยังไม่เคยได้รับการยกย่องชื่นชมแบบนั้นเลย แล้วก็มีอีกท่านเข้ามาคอมเมนต์ว่า แฟนๆชาวอาเซียน ชื่นชอบการประจบสอพลอ ชาวเวียดนามท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า ตลกดีนะ FIVB คงจะเห็นว่ามีแฟนชาวไทยเป็นจำนวนมาก ก็เลยยกยอ เพื่อดึงดูดพวกเขาเข้ามา ทั้งๆที่แพ้โครเอเชียมา สามต่อศูนย์ เซต แต่ก็ยังได้รับสมญานามว่า เจ็ด ผู้ยิ่งใหญ่ อเมริกา จีน บราซิล ยังไม่เคยได้รับการยกย่องด้วยการตั้งสมญานามเลย แต่ทีมอันดับ สิบห้า ของโลก กลับได้รับสมญานามว่า Fab Six ไปจนถึง Magnificent Seven และชาวเวียดนามท่านสุดท้ายได้เข้ามาตอบใต้เมนนี้ว่า ดังนั้นทีม top four ของโลก คงจะต้องมีฉายาว่าซูเปอร์ฮีโร่แล้วล่ะ <laughs> ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit ดับเบิลยู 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 ดอท วอลเลย์บอลเวิลด์ ดอท คอม ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม หลังเห็นบทความของ FIVB ตั้งฉายาของสาวไทยชุดปัจจุบันว่า เจ็ด ผู้ยิ่งใหญ่ หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ ความคิดเห็น ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ